เพราะหนึ่งในภารกิจหลักของ โอ อาร์ คือการสร้าง Seamless Mobility หรือการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานอย่างไร้รอยต่อ วันนี้ โอ อาร์ จึงจับมือร่วมกับพันธมิตร คือปตท บี ไอ จี และ Toyota เปิดสถานีต้นแบบเติมไฮโดรเจนเหลว สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง หรือ FCEV แห่งแรกของประเทศไทย ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ที่สถานีบริการแห่งนี้จะเป็นจุดเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจน ซึ่ง Toyota ส่งรถ FCEV รุ่นมีไลมาใช้ทดสอบวิ่งเป็นรถลิมูซีน ให้บริการนักท่องเที่ยว ระหว่างสนามบินอู่ตะเภากับพัทยาชลบุรี พร้อมเก็บข้อมูลเชิงเทคนิคจากการใช้งานจริง หวังนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ในอนาคต
วันนี้กลุ่มปตทก็ได้มีความร่วมมือกับ โอ อาร์ นะครับ ซึ่งให้ในเรื่องของสถานที่นะครับ โตโยต้านะครับ ซึ่งก็มีการนำเข้ารถ โตโยต้ามิไลเข้ามานะครับ และทาง บี ไอ จี ซึ่งเป็นผู้ที่ ผลิตตัวไฮโดรเจนนะรายใหญ่ของประเทศนะก็เป็นการร่วมมือผสมผสานกันทั้ง สี่ ภาคภาคหน่วยงานนะฮะที่จะทำให้เห็นถึงเขาเรียกว่า sandbox ก็ได้นะในเรื่องของการทดลองนำเอาไฮโดรเจนมาใช้เติมจริงนะครับในรถจริงแล้วก็วิ่งจริงๆนะครับ
รถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงหรือ FCEV นอกจากปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ไม่ต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าปกติ แต่ยังมีข้อดีคือความสะดวกรวดเร็ว การเติมไฮโดรเจนแต่ละครั้งใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาที แต่สามารถวิ่งได้ระยะทางมากถึง แปดร้อย กิโลเมตร และแม้ช่วงแรกของการเปิดสถานีเติมไฮโดรเจน อาจไม่คุ้มค่าในเชิงธุรกิจ แต่ถือเป็นการแสดงเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นของ โอ อาร์ ในการเป็นองค์กรที่ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าสิบ
ตั้ง station แค่ตัวเดียวแบบนี้มองยังไงก็ไม่คุ้มค่า แต่ที่สิ่งที่เราจะได้ก็คือมันแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของเราที่จะไปในแง่ของตัว Net Zero ของเราในปี สองพันห้าสิบ ให้ได้ โดยโดยเป้าหมายแรกก็คือเป็น Carbon Neutrality ภายในปี สองพันสามสิบ เราแสดงออกถึงความมุ่งมั่นตรงนั้นก่อนครับแล้วในแง่ของความคุ้มทุนขององค์การเนี่ยหลังจากได้ทำการศึกษาในครั้งนี้แล้วเนี่ยคงมี คงมีอะไรคงมีข้อมูลที่ออกมาจะได้รู้ว่าเราควรจะปรับปรุงส่วนไหนอะไรยังไง เพื่อให้มัน commercialize จริงๆนะครับเพื่อให้เป็นทางเลือกหนึ่งของผู้บริโภคในอนาคตที่จะเลือกแทนที่จะเป็น อี วี ก็อาจจะใช้เป็น FCEV ได้
โอ อาร์ ยังยืนยันว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าผลักดันการใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับการเดินทางและขนส่งให้แพร่หลาย และพัฒนาธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบเพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำ EV Ecosystem ในทุกมิติอย่างครบวงจร เอกชัย ประดุงเกียรติ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน